อ่าใครที่ตามผมมาจาก YouTube อะนะครับก็ให้รู้ว่าผมไลฟ์ทุกวันเวลาสามทุ่มเข้ามาติดตามไลฟ์สดได้ เนี่ยพี่ๆเพื่อนๆองค์นี้ทำไมอยู่นี่อะเจ้าโอ
ใช่ครับ
เนี่ย
โอ้โหพระหนูว่าอยู่ทั่วห้องด้วยครับไว้ตรงนั้นเลย
ครับขอบคุณมากเช่นกันครับพี่ทวีขอบพระคุณเช่นกันอ้าวนี่ คุณส่องสมเด็จองค์นี้คุณนึกถึงพระอะไร
ฟังเขื่อนไหม อ๋อวัดนี่ แค่ให้ไหม
คุณส่องสมเด็จองค์นี้คุณนึกถึงพระอะไร
แค่ให้ เพราะผมหยิบจากตรงนี้ไว้ตรงนู้นจำได้แล้ว
แน่นอน หนูหยิบมา
ตรงนี้ไว้ตรงนู้น
ไม่เป็นไรวันนี้วันเกิดหนูให้อภัย
ผมไม่โอ้โหผมไม่หยิบไปผมหยิบมาวาง
หยิบมาวางให้เฉย
หยิบจากตรงนี้มาวางตรงนี้
อ่า อันนี้ไม่ใช่โพเกลียบ โพเกลียบไม่ใช่พิมพ์นี้ไม่ใช่เนื้อนี้ด้วย ผมมันไปตามจีบโพเกียบยุคต้น เพื่อนผมไว้มันไม่ขายมันตีเป็นวัดเกตผมละงึด คือโพเกียบอะเราคิดจะมีแต่แปดห้าใช่ไหมจริงๆโพเกียบอะมีหกศูนย์ด้วยนะมีตั้งแต่หกศูนย์ด้วย พี่ทวีเนี่ยไม่รู้ว่าเมื่อคืนพี่ทวีเข้าหรือเปล่าเนี่ย พระร่วงพิมพ์ใหญ่ กรุ เจดีห้ายอดห้วยเสือเนี่ยผมเอาสี่พัน ใหญ่ที่สุดนะผมจะบอกให้ โอหยิบในถุงนะมาองค์หนึ่งโน้ตเก็บไว้องค์หนึ่งในถุงเนี่ย เป็นพิมพ์ที่ผมเจอครั้งแรกพิมพ์ใหญ่ นะฮะ
นี่
หรือใครจะปิดก็ได้สี่พัน
ให้ดูได้ว่าเล็กกว่ากันนี้นะ
คือโดยปกติอะเราเจอองค์แค่นี้ อันนี้เลี่ยมพลาสติกแบบไม่มีแกนกลางคือเลี่ยมพลาสติกสมัยก่อนแล้วก็ได้พลาสติกบาทเดียวอะ เนี่ยพิมพ์ใหญ่จัมโบ้เนี่ยเพิ่งเจอครั้งแรก แล้วปูสุกราคาสี่พัน ใครจะเอาพิมพ์ปิดไป เมื่อวานผมเก็บเนื้อดำไว้องค์หนึ่งนี่ผมให้คนที่เป็นคู่แฝดกับผม นี่ นะครับ
ไม่รู้
เอาง่ายๆเนี่ย องค์เนี้ยนะ นี่สายตรงปู่ทวดที่อาจารย์ตั้มเนี่ยจะคอยบอกอยู่ตลอดองค์เนี้ยผมเอาสองหมื่นห้า อ่ะใครพิมพ์ปิดก็ได้ไม่ปิดก็ได้แล้วเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง เอาเนี่ย ใครเอาเนี่ยสองหมื่นห้าพิมพ์ปิดไป ก่อนที่ผมจะเล่าให้ฟังนะ ครับอ่ะไม่มีใครพิมพ์ปิดสองหมื่นห้า ผมใส่ไข่ปลาไปก่อน
อันนี้สิบหกพิมพ์
อ่ะ นะครับ อันนี้ถ้าเวลาคุณดูอ่ะใช่ครับเหมือนเนื้อ อ่ะพี่ทวีพี่ทวีไม่ต้องโอนให้ผมสองหมื่นห้า โอนให้ผมหมื่นแปดพอ ลองใจ อยากให้ จริงๆองค์เนี้ยในไลฟ์ผมขายสามหมื่นกว่านะคือช่วงนี้ผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ย ได้รู้จักพระดีๆ เนื้อเนี่ยถ้าส่องอะเนื้อเดียวกับหลังประทุนหลวงปู่อ้นวัดบางจาก นะครับ เรามาเล่นพระแท้ ที่ไม่ต้องเครียด คือพระแท้ ให้ราคาแบบ ถูกเลย แต่ไม่ได้ถูกจนแบบเป็นพระเกนะเอาพระแท้ราคาแบบถูกกว่าท้องตลาดเขาเนี่ย มีความสุข ครับอันนี้เป็นวัดแช่ไห เนี่ยเป็นวัดแช่ไห วัดเวลุวนาราม วัดแช่ไห หลวงพ่อเนตร ซึ่งพิมพ์เนี้ย ผู้ที่ทำมาให้เนี่ยคือหลวงปู่อ้น ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมเนื้อเนี่ย นะครับ จึงเหมือนกับหลังประทุนปู่อ้นหลังประทุนปู่อ้นลงเป็นแสน คือ หลวงปู่อ้นเนี่ย ได้เอาพิมพ์วัดเกตชัยโยเนี่ยมาถอด ก็มีหนังสือของอาจารย์ใหญ่ท่าไม้ เขาก็เขียนไว้นะครับ เขาเขียนว่าหลวงปู่อ้นเนี่ย ก็เป็นน้องสมเด็จโตนี่ อ่าหม่อมราชวงศ์อ้นอิสรางกูลณอยุธยา เป็นน้องสมเด็จโตหนังสืออาจารย์ใหญ่ท่าไม้เขียนว่า เดินทางไปอ่างทอง แล้วก็ไปได้บล็อกมานะครับแล้วก็ได้พระ นะ ของวัดเกตพิมพ์เดียวกันเนี้ยมาส่วนหนึ่ง แล้วก็เลยเอามาแจก แล้วก็เอาบล็อกนั้นน่ะมากดพระ นะให้กับให้ไปบรรจุกู่ไว้วัดที่วัดเวฬุวนาราม ในลูกศิษย์ท่านมาขอคือพ่อเนตร นะครับแล้วพระเนี่ยวัดเกิดน้ำท่วม อ่าจนพระแตกกุแล้วแช่อยู่ในไหก็สมัยก่อนก็มีแต่บาทดินนะนะบาทดินไหดิน ก็เลยเรียกว่าพระกุแช่ไห นะครับ แต่เอาจริงๆเนี่ยผมบอกเลยว่า เรื่องราวที่อาจารย์ใหญ่ท่าไม้เขียนมาเนี่ย เขานำร่องมาแบบนั้น แต่สำหรับผมผมคิดว่า ท่านไม่ได้ไปเอาพระมาแจกหรอกครับ ผมคิดว่าพิมพ์เนี้ยเขามีสองแบบ แบบที่เนื้อ เป็นวัดเกตเลย คือเนื้อถึงยุคเลยเนื้อเดียวกับ วัดเกต กับพิมพ์เดียวกัน อ่ากับพิมพ์เนี้ยพิมพ์เดียวกันแต่เนื้อเป็นเนื้อปู่อ้น ซึ่งถามผมนะ การสันนิษฐานบอกว่าคือปู่อ้นเนี่ยไม่ได้ไปวัดเกตหรอก นะครับคือปู่อ้นเนี่ย เอาพระ พิมพ์เนี้ยของสมเด็จโตอ่ะ เป็น ต้นแบบ ในการถอดพิมพ์ ฉะนั้นสาเหตุที่พระพิมพ์เดียวกัน แต่เนื้อคนละยุคเนี่ย ก็คือเขาเอาองค์สวยๆของวัดเกตอะมาถอดพิมพ์ นะครับเอาองค์สวยๆของวัดเกตมาถอดพิมพ์ ก็เลยกลายเป็นมีพิมพ์เนี้ย มีเนื้อถึงยุคกับไม่ถึงยุค นี่อันนี้เป็น ยุคปู่อ้น อันนี้เป็นยุค พ่อเนตรอีก อ่าอันนี้เป็นยุคพ่อเนตรอีก เห็นไหมเนื้อก็ต่างลงมาอีก ถ้าเป็นเนื้อวัดเกตเลยผมแบ่งปันใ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 นเพจในในไลฟ์ไปแล้ว นี่เนื้อยุคพ่อเนตรประมาณสองสี่เก้าฟาแปดฟา อันนี้เนื้อเดียวกับปู่อ้นหรือเนื้อ ค่อนไปทางหลวงปู่ภูอ่ะ ครับพิธีพงศ์ปิดอะไรไป
พี่ทิติพงศ์ปิดอันนี้ค่ะ ปิดอ่าห้วยเสือค่ะ
ห้วยเสือ อย่าแถมเลยห้วยเสือก็ให้แบบถูกแล้ว นะครับ ซึ่ง วัดแช่ไหเนี่ยก็ยังองค์ละหมื่นกว่าบาท นะครับแต่ เสียอย่างเดียวนะ พี่ทวีไม่
ทำไมอ่ะ
ไม่แน่ใจว่าพี่ทวีอ่ะน่าจะไม่ทันองค์ที่ผมแบ่งในไลฟ์ไปตอนก่อนเลย วัดเกตที่เราสตลับจำได้ไหม
อืม พี่ก็กลับไปด้วย
ฮะ
พี่ยูกลับไปด้วย
อ่าที่ผมใส่ตลับอ่ะที่ผมยังมีอยู่ใน YouTube อยู่เลยเนี่ยยังมีอยู่ใน YouTube อยู่เลย
จริงๆพระที่ไม่ใช่หาง่ายนะครับหายาก
ครับก็อ่ะพี่ทวี ถ้าพี่ทวีจะเอาทั้งสองยุคไปรวมกัน เนี่ย เมื่อกี้เอาหมื่นแปดใช่ไหม อันเนี้ย ผมเอาห้าพัน ถ้าพี่ทวีเอานะก็เป็นสองหมื่นสาม
ก็เอาไว้โชว์ได้ครับว่าเรามีอย่างถึงยุค
และให้แฟนเพจดูไลฟ์เนี่ยรู้เลยว่า แช่ไหเนี่ยมียุคพ่อเนตร มียุคปู่อ้นแล้วพิมพ์เนี้ยเนื้อถึงอ่ะเขาก็เลยเป็นวัดเกตพิมพ์ตลกหมด
อืม
ซึ่งในเว็บใหญ่ๆเซียนใหญ่ๆก็ขายเป็น นะวัดเกตก็จริงๆก็คือวัดเกต เนี่ยเขาแยกกันที่อกมีนมเขาว่างั้น เนี่ยอกเนี่ยเป็นอกมีนมเนี่ย แต่ก็ต่างอีกแหละถ้ายุคแรกอ่ะ ก็ในช่างของวัดเกตนะป่ะ เขาจะเหมือนหมวกซามูไรอ่ะเกตแล้วก็แบะข้างเหมือนจั่วหมวกซามูไร
แล้วขายปิด
ครับ
พันห้าพัน
อ่ะก็เป็นองค์นี้หมื่นแปดองค์นี้ห้าพัน
เนี่ย
เนี่ยองค์เดียวก็คุ้มแล้วครับ นะ สบายใจไหมเล่นม้าแบบนี้สบายใจนะผมบอกให้ องค์เนี้ย หลังจานโอ้
อันไหนฮะ
ห้าพันกับหมื่นแปดองค์นี้หลังจาน เนี่ยเก้าห้า วัดระฆัง หลังจาน เออ อันนี้ปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว อันนี้เก้าห้าหลังจาน อ่ะใครที่เก็บเก้าห้าวัดระฆังไปเยอะๆองค์นี้เอาสามพัน เด็ดตรงหลังจานเนี่ยนะครับ และที่ผมมีระดับเป็นร้อยองค์นะ แต่องค์ที่หลังจานอ่ะมีองค์นี้องค์เดียว นี่ใครเอาพิมพ์ปิดไป พี่ทิพย์ตระการ ครับ ก็เราเราต้องรู้ด้วยครับเราจะจ่ายตังเก็บพระเช่าพระเราก็ต้องรู้ถ้าเราไม่รู้เราจะไปเล่าให้ฟังได้ไงว่าของที่เราเช่ามาดียังไง เนี่ย อันนี้เก้าห้า อันนี้ชุดในบาทวัดอิน
สามพัน
อันนี้สามพัน
แม้ว่าวัดอินก็พ่อโตสร้างนี่แหละเขาซื้อขายพ่อโตสร้างแน่นอน
ก็อยู่ในบาทพระยืนวัดอินน่ะ เนื้อก็จะเก่ากว่า
พ่อโตสร้าง แก้งเรียนเนื้อแก้งมากครับองค์นี้
ก็เนื้อก็จะ ล้ำไปกว่าเก้าห้า เอาว่า ถ้าอยากจะได้วัดระฆังอ่ะ เนื้อไม่ถึงนี่ก็ไม่มีทางใช่อ่ะ แต่ถ้าถึงนี่หรือเลยนี่ก็ต้องใช่อ่ะอันนี้อยู่ในบาทมอโตวัดอิน ไปฮะเนื้อ โอ้โหเนื้ออร่อยเหาะเลย อันเนี้ย เอาแปดพัน เรียกว่าเนื้ออร่อยเหาะเลยทีเดียวเชียว มีผงสมเด็จท่านก้อนเท่าเมล็ดถั่วเขียว จะนำพาชีวิต นะ ให้ไม่ตกต่ำไม่อับจน ซึ่งอันเนี้ย ผมบอกเลยนะ ไปเซาะพิมพ์เป็นชิ้นส่วนสมเด็จ ทั้งที่เป็นองค์เนี่ยแต่ไปเซาะหน่อยบอกเป็นชิ้นส่วนสมเด็จเนี่ย ก็ยังน่าจะได้เป็นแสนนะ แปดพันบาท ใครที่อยากได้แขวนพระวัดระฆัง เนี่ยแหละครับ หน่อเนื้อเชื้อวัดระฆัง ครับพี่ทิพย์ปิดแปดพัน เอาไปแล้วนะครับขอให้ส่องด้วยนะครับ ส่องเถิด แฟนเพจที่รักของผม ว่า ถ้าเนื้อแบบนี้แล้วไซ นะ พิมพ์ถูก ถ้ามีเจอที่บ้านก็ตีเป็นล้านๆไปเลย เจอเนื้อแบบนี้แล้วไซพิมพ์ไม่ถูก อ่านอกพิมพ์นะองค์ละสี่หมื่นผมรับซื้อหมด ถ้าเป็นพิมพ์สมเด็จใหญ่นะ ดูดิครับอะไรจะอร่อยเหาะขนาดนี้เนื้ออันนี้ แม่ พอเต่าวัดดอนตูม ผมเหรียญไม่ได้แพงอะไรหรอก แต่ผมบอกเลย ถ้าคุณไปเล่าว่าทหารญี่ปุ่นตบพระไทยแล้วเกิดเป็นเรื่องเป็นราว ยุคนั้นเกิดที่วัดดอนตูม ยุคของนายพลนากามุระ นายพลนากามุระได้เขียนประวัติของท่านไว้ในหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ ว่า ตอนนั้นมีเรื่องราว นะ ว่าทหารญี่ปุ่นเนี่ยได้ทำการตบพระสงฆ์เมืองไทยจนเกิดเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตขึ้นที่วัดดอนตูม ตบพระในวัดนะพระลูกวัดนั่นแหละครับ จนเป็นเรื่องเป็นราวเสร็จก็มาร้อนถึงพ่อเต่า นี่ พ่อเต่าเป็นคนบอกนายพลนากามุระว่า คือเคลียร์จน จนนายพลนากามุระเนี่ยศรัทธาพ่อเต่าแล้วบอกว่า นะท่านจะไม่ตายในสงคราม นี่ให้นายพลนากามุระเนี่ยเอาเงินห้าสิบบาท ไปทำบุญที่วัดดอนตูม อ่า ทำบุญตอนนั้นสร้างพระพุทธฉาย อีกห้าสิบบาท ให้เอาไปทำบุญที่วัดพระปฐมเจดีย์ที่องค์พระ และก็บอกว่านายทหารสี่ท่านเนี่ยจะไม่ตาย แน่นอนครับแพ้สงครามโดนจับประหารหมด ที่ฮาราคิรีอ่ะคือถ้าไม่คว้านท้องตัวเองอ่ะก็ต้องโดนประหารอยู่ดี ปรากฏว่าชุดของนายพลนากามูระเนี่ยถูกจับไปติดคุกครับ อ่าถูกจับไปติดคุกเสียก่อน ที่ไม่ติดคุกโดนประหาร นายพลนากามูระกับทหารชุดทั้งสี่ท่านเนี่ยก็เลยรอดกลับไปญี่ปุ่น แล้วก็กลับมาในไทยปรากฏว่าตอนนั้นพ่อเต่า มรณภาพแล้ว นายพลนากามูระเนี่ยก็เลยได้เอาเงินเนี่ย บอก ช่วยทำเหรียญพ่อเต่า ให้ที แล้วเดี๋ยวจะกลับจะมาจากญี่ปุ่นอีกเพื่อมาเอาเหรียญนี้ไปเป็นที่ระลึก นะเหรียญหลวงพ่อเต่ารุ่นสองสร้างด้วยเงินของนายพลนากามูระ ท่านเขียนไว้ในหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ของท่านเองไปหาเอาดูได้ แน่นอนไหมฮะ เหรียญนี้เป็นเหรียญอันนี้รุ่นแรกแต่ที่นายพลนากามุระสร้างกันรุ่นสองแต่เหรียญเนี้ยเสกโดยหลวงปู่จันทร์วัดบ้านยาง ถ้าใครที่อยากจะรอดตายซื้อชีวิตก็ไปทำบุญที่องค์พระปฐมเจดีย์ไปขอพระร่วง แล้วก็ไปทำบุญที่พระพุทธถ่ายวัดดอนตูมนะ เผื่อจะได้รอดตายเหมือนนายพลนากามูระครับ อ่ะอันนี้ก็คือเรื่องราวของพระไทยที่ทำให้ทหารญี่ปุ่น นะครับนับถือได้ ถึงขนาดข้ามน้ำข้ามทะเลกลับมาประเทศไทยอีกครั้งหลังสงคราม ไม่ได้ขาย นะ หยิบเจอเอามาเล่าให้ฟัง ที่ผมพูดเนี่ยคุณหาในสนามไม่เจอด้วยแหละ รายการสุดท้ายแบบขำๆกันไปก่อนนอนดีฝ่า อ่าใช่พระล่วงรจนฤทธิ์ไปกราบ ตรงนั้นเป็นศูนย์กลางนะ เป็นศูนย์กลางนะครับ ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พระธุดงค์ต้องเดินไปที่นั่น อ่ะวัดปราสาทบุญญาวาสอันเนี้ยยุคต้นสุดๆดูเนื้อ สมเด็จวัดปราสาทบุญญาวาสยุคต้น แม่แห่ อ่ะองค์นี้ เอาสองพัน ยุคต้นของวัดปราสาทนะ สองพันบาท สองพันบาท ก็ผมให้ข้อมูลคุณก็ไปหาซื้อกันได้
ที่ภูมิพัฒน์ค่ะ
พี่ภูมิพัฒน์ได้ไปสองพันครับ โอเค นะวันนี้เรานอนกันเร็วหนึ่งวัน ลูกอมพระประหลัดปานวางไว้ตรงหน้าเนี่ยไม่มีแท้สักเม็ด อ่าเม็ดที่แท้ก็เม็ดที่ผมเก็บไว้โชว์แฟนเพจ สำหรับวันนี้กดก้าวไว้หน่อยผมต้องกล่าวว่าฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกๆท่านสำหรับวันนี้สวัสดีครับลูกอมชมก่อนนอนลูกอมแท้ๆใช่ไหม โอ้ไม่รู้กระเป๋าอยู่ไหนแล้ว อ้าวเดี๋ยวไว้ชมพรุ่งนี้แล้วกันเอาวันนี้จากกันด้วยนี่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 ต้องมีพระให้ชม เหรียญ พ่อเท่าอินเทวดา นี่เหรียญรุ่นแรก ที่แท้ๆนะ นี่ พ่อเท่าอินเทวดาสองสี่เจ็ดสาม ขอบคุณครับพี่ทวีโอ้โหขอบคุณครับพี่ หิรันศาสตร์นะนะครับ อ่าต้องกล่าวฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ